นะครับ ถามอันดับแรกเลยนะครับ วันนี้ใครจ่ายตังค์ให้ ChatGPT บ้างครับ มีไหม ขอดูมือหน่อย ครับพี่เพิ่นครับผม แค่นี้เหรอครับ โอเคสองสามคนนะครับอ่ะโอเคครับสไลด์ขึ้นแล้วนะครับผมวันนี้เราคุยกันเรื่อง One Man Studio หมายถึงว่าเวลาเราทำ Marketing เนี่ยนะครับตอนนี้เราทำผ่านคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอเยอะมาก ไม่ว่าจะ short หรือ long ใช่ไหมฮะนะครับซึ่งตอนนี้หลายๆคนเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีเวลาทำไม่มีเวลาอัดใช่ไหมฮะนะครับอ่ะเรามาดูนี่กันนะครับไอ้เรื่องน้ำตัวเดี๋ยวค่อยทำทีหลังเลยเวลาเราน้อยมากนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูวันนี้ก่อนเสียงน่าจะมีใช่ไหมครับ
นี่ไม่ใช่แค่พาสต้า แต่มันอร่อยมาก เหมือนได้บินไปอิตาลี สวัสดีครับ ผมหมอคิมครับ วันนี้จะพาทุกคนมาลองร้านอาหารอิตาเลียน ที่เรียกได้ว่าเป็น hidden gem ของเมืองเลยครับ บรรยากาศแบบนี้อิตาเลียนแท้ๆ ไฟอุ่นๆ โต๊ะสบายๆ กับกลิ่นพิซซ่าจากเตาถ่าน พิซซ่าที่นี่แป้งบาง กรอบ หอมกลิ่นเตาถ่าน คำเดียวก็ฟินสุดๆ ทีรามิสุนี้ลงตัวมาก ถ้าคุณเป็นสายของหวาน คุณจะหลงรักสิ่งนี้ ถ้าอยากสัมผัสอิตาลีแบบไม่ต้องบินไปไกล ต้องมาลองที่นี่ดูครับ แล้วจะเข้าใจว่า La Dolce Vita มันเป็นยังไง
โอเคครับก็คือเราใช้ตัว เอ ไอ ในการ gen นะครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าคลิปเมื่อกี้ประมาณสักกี่ซีนนะเจห้าป่ะห้าซีนโอเคครับห้าซีนที่มันต่อกันก็คือว่าตอนนี้เวลา gen วิดีโอมันจะได้ประมาณสัก gen รอบละแปดวินะครับเมื่อกี้มันสี่สิบวิก็คือห้าคลิปต่อกันนะครับเรามีมาการต่อกันเมื่อกี้ ให้ทายว่าห้าคลิปต่อกันไอเนี้ยกี่บาท ให้ทายกี่บาท มีใครอยากเดาไหมกี่บาท เมื่อกี้นะครับทั้งหมดเมื่อกี้นะต้นทุนคือหกสิบห้าบาท ไม่ใช่หกร้อยห้าสิบ หกสิบห้าบาทแล้วเมื่อกี้คิดว่าผมไม่พูดจริงไหมครับ ไม่จริงก็คือหมอคิมก็อาจจะ ล่องลอยผจญภัยอยู่สักที่หนึ่งถูกไหมฮะเราไม่จำเป็นต้องใช้เวลาในการอัดคอนเทนต์แล้วเราสามารถ gen ออกมาได้นะครับโดยที่พร้อมเสียงซึ่งตอนนี้มันง่ายมากๆนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมา kick off กันตามหัวข้อที่เป็นบอกว่า One Man Studio นะครับว่ามันเกิดแบบนี้แล้วนะครับแล้วก็มันทำได้แล้วนะครับผมเนาะนะครับวันนี้เราจะมีนะครับสามสิ่งที่จะคุยกันนะครับก็คือหนึ่งนะฮะว่า นะครับ เอ ไอ วิดีโอกับ ไอ วิดีโอ ก่อนหน้านี้ที่เราทำกันที่เราแบบอัดเองตัดเองเนี้ยครับมันต่างกันยังไงนะครับข้อสองเครื่องมือที่จะใช้เราจะใช้อะไรบ้างซึ่งสมัยนี้ง่ายมากนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะได้ฟังทุกคนรู้จัก ChatGPT เนาะ หลายๆคนรู้จัก Gemini เนาะนะครับซึ่งแก๊งเนี้ยนะฮะถ้าคุณเป็นตัวเดียวใช้เป็นตัวเดียวตัวอื่นเป็นหมดเพราะว่าวิธีใช้งานมันคล้ายๆกันนะครับสุดท้ายคือ workflow ในการทำปกติเนี่ยนะครับปกติก็คืออย่างอย่างงานนี้วันนี้ก็ทีมงานผมก็มาอัดคลิปวิดีโอใช่ไหมฮะปกติเวลาทำคลิปวิดีโอเนี่ยเราก็เริ่มจากการอัดคลิป ใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นการ gen คลิปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมาดูความแตกต่างว่าเราทำมันยังไงนะครับอ่ะอันดับแรกเลยนะครับเรามาดูเรื่องนี้กันนะครับ อันนี้อธิบายฟังจากคนที่แบบเสียตังค์กับ เอ ไอ เดือนหนึ่งเป็นหมื่นนะครับผมข้อแรกเลยนะครับ เวลาในการ ทำของวิดีโอเนี่ยผมบอกเลยทุกคนเวลาเราทำ marketing เนี่ยวิดีโอโพสแค่วันละคลิปเนี่ยปัญหาใหญ่ เพราะว่าอัด ตัดต่อการตัดต่อเนี่ยมีปัญหาเลยไหมครับ เวลาเราเราแบบอัดคลิปมาเนี่ย พูดผิด ใช่ปะ พูดปุ๊บมี dead air ดูสคริปต์ถูกไหมฮะนะครับอ่ะแล้วมาเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ อันดับแรกนะครับผมเวลาตัดต่อปกติเนี่ยนะครับเราต้องถ่ายแล้วก็ตัดนะครับ แต่เวลา gen วิดีโอออกมาสิ่งที่เกิดคืออะไรครับ ปกติเวลาผมเวลาพูดเนี่ยตรงเนี้ยจะไม่ค่อยผิดนะครับวิธีไม่ค่อยผิด แต่เวลาเจอหน้ากล้องทุกคนจะมีโรคกลัวรูรูกล้อง เวลามันเจอรูกล้องเนี่ยมันจะพูดผิด เออ มันจะพูดผิดมันจะ dead air มันจะนึกไม่ออกใช่ไหมทั้งที่เวลาปกติเราพูดเนี่ยพูดได้ปกติ คำถามคือปกติเวลาอัดคลิปเนี่ย เราพูดผิด เราสคริปต์เราไม่แม่นเรามี dead air ใช่ไหมครับ แต่การ gen วิดีโอ gen ออกมาปุ๊บถูกแน่นอน แปลว่าอะไรครับ ทีมตัดต่อไม่ต้องนั่งฟังว่าตรงไหนผิดตรงไหนถูก เพราะ gen ออกมาปุ๊บถูกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ถูกไหมฮะอันดับที่สองต้องแต่งหน้าไหมครับ ไม่ต้องครับ ต้องซื้อชุดไหมครับ ไม่ต้องครับ ชุดเมื่อกี้ทั้งหมดจริงๆเอ่อหลายๆคนอาจจะ ไม่ทันได้ดู ทุกคนว่าภาพนี้ผมไม่ถ่ายปะ ผมไม่ถ่ายจริงไหม อันนี้คือรูป เอ ไอ นะครับผมใช้มาปีนึงแล้วนะครับ ที่ทุกคนเล่นไอ้ไอ้แบบจะเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูปกันนะผมทำมาปีนึงนะนะครับดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยถ้าเราไม่ต้องแต่งหน้า ไม่ต้องออกจากบ้าน ไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องแต่งตัวไม่ต้องซื้อชุด คิดว่าต้นทุนลดไปเท่าไหร่ครับ มหาศาลถูกไหมฮะนะครับแล้วทำเท่าไหร่ก็ได้ครับ รูป เอ ไอ เนี่ยผมใช้มาเป็นปีๆแล้วนะนะครับอ่ะนะครับก็แปลว่าเวลามันจะลดลงมหาศาลนะครับ ทั้งการถ่ายไม่มี process นี้ ทั้งการตัดต่อแค่เอาคลิปชนกัน อย่างเวลาผมตัดต่อคลิปเมื่อกี้มันคือเอาคลิปแปดวิชนกันห้าคลิป ซึ่งไม่ต้องตัดคำผิดออก เพราะมันไม่ผิดแต่แรก ประหยัดเวลาไหมใครเคยตัดตัดคลิปเองอาจจะรู้ว่าการแบบมานั่งจ้องจอกับอี CapCut เนี่ยปวดตาจะระเบิดเพราะมานั่งตัดว่าอันไหนต้องเอาออก อันไหนต้องเอาเข้า เพราะมันผิดนะครับนี่ข้อหนึ่งข้อสองครับต้นทุนฮะ เวลาเราทำร้านอาหารเนี่ยเราก็บอกว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับเอ่อเวลาเราอยากจะทำคอนเทนต์เนี่ยเราไม่อยากทำเพราะอะไรฮะต้องเสียอาหาร แต่ถ้าเราไม่ต้องเสียเรา gen ออกมา เป็นไงฮะประหยัดต้นทุนค่าอาหารไหมฮะนะครับเพราะเราสามารถเสกออกมาได้ เราอยู่ตอนกลางคืน ไม่มีไม่มียุคไหนนะครับที่เราชนะดวงอาทิตย์ได้เราพยายามทำแสงทุกอย่างเนี่ยเลียนแบบแสงอาทิตย์ วันนี้เรา gen แสงอาทิตย์ได้ถูกไหมฮะอย่างเมื่อคืนอย่างคลิปที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ เรา gen ตอนสี่ทุ่มก็ได้นะ ไม่ต้องรอพระอาทิตย์ขึ้นถูกไหมฮะเป็นครั้งแรกที่เราชนะดวงอาทิตย์นะครับแปลว่าเวลาที่เราทำเนี่ยต้นทุนมันต่ำลงมากนะครับซึ่งคลิปทุกคลิปเนี่ยนะฮะแล้วแต่ความชำนาญแต่ละคนแต่ตกแต่ตกแต่ละซีนแปดวิเนี่ยจำไว้เลยว่าสิบห้าบาท พร้อมเสียงแปลว่าสมมติทำหกสิบนาทีเอ้ยไม่ใช่หกสิบนาทีหกสิบวินาทีก็คือประมาณสัก หก เจ็ดแปดซีนติดติดกันถูกไหมฮะนะครับซึ่งมาใส่ต้นทุนแบบหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับผมข้อสาม สำคัญมากๆครับ แต่ละคนเนี่ยเราเห็นเขาเรียกอะไร reference ใช่ไหมฮะเราเห็น reference ของภาพจะเป็นภาพถ่ายรูปเราจะเป็นคลิปเนี่ยเรามีความฝันอยากจะทำพ็อปที่มันอลังการ ตอนนี้ ถ้าเราจะ gen ออกมาคุณจะคิดอลังการแค่ไหนใช้เงินเท่ากัน ฟังดีนะครับมันใช้เงินเท่ากันแต่ก่อนเราอยากได้พ็อปอลังการอยากได้อยากได้ไวน์มาเทอยากได้แก้วอยากได้แบบคนอยากได้คนเข้ามาร่วมซีนทุกอย่างเวลาอยากได้หนึ่งอันคิดเป็นต้นทุนทั้งหมดถูกไหม ตอนนี้อยากได้เท่าไหร่คิดในหัวแล้ว gen เอา ต้นทุนเท่ากันฟังคำนี้ดีนะครับครีเอทีฟขนาดไหนต้นทุนเท่ากันแปลว่าอะไรครับถ้าเราบอกว่าเราอยากจะถ่ายคอนเทนต์ง่ายๆ เราบอกเลยว่าใช้กล้องมือถือเราถ่ายเองง่ายกว่า แต่ถ้าเราเริ่มอยากทำอะไรที่มันเกิน budget เรา เอ ไอ gen ออกมาสิบห้าบาทเท่ากัน จำคำนี้ไว้นะมันเท่ากันนะครับดังนั้นเวลาเราทำตัว เอ ไอ เนี่ยตอนนี้มันจะอยู่ที่ Creative ว่าเราทำได้ขนาดไหนนะครับผม ข้อ ปกติเนี่ยเวลาเราทำคลิปวิดีโอนี่เนี่ยบางบางเจ้านะครับเขาจะคิดคิวสองคิว ถ่ายหนึ่งคิวถูกปะใช่ไหมแล้วเวลาตัดเสียเพิ่มไหมครับเสียเพิ่มถูกไหมฮะมันจะมีสองอันมานะครับคลิปเมื่อกี้ต้องไปถ่ายไหมครับ ไม่ต้อง ต้องไปตัดต่อไหมครับไม่ต้องแปลว่าใช้คนคนเดียวทำได้นะครับวันนี้หลายคนเนี่ยนะครับอาจจะแบบเอ้ยยอดขายตกนู่นนั่นผมไม่รู้วันนี้หน้าที่ผมไม่ได้ช่วยอาจจะยังไม่ได้ช่วยให้เพราะสามสิบนาทีของเราไม่ได้ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นนะอาจจะต้องรอพี่หนึ่งมาพูดเรื่อง Facebook Ad อะไรว่ากันไปแต่วันนี้ทุกคนฟังปุ๊บจะเป็น kick off ทุกคนว่าต้นทุนคุณลดลงแน่นอนแล้วผมจะบอกว่านะครับหลายๆคนเนี่ยนะฮะไม่ได้อาจจะยัง นะครับไม่เก็ตว่านะฮะตอนนี้ทำไมยอดการมองเห็นมันลดลงนะครับทำไมยอดวิวมันลดลงเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูอะไรนะครับ โอเคนะครับ ใครรู้จักช่องนี้มั้งครับ หลวงตาบุญเนี่ยใครรู้จักมั้งเคยเห็นไหม ช่องนี้นะครับผมทุกคนจะจับได้ง่ายว่าทำไมช่องนี้เป็น เอ ไอ แน่นอนนะครับทุกคนเห็นไหมครับว่า หลวงตาแกรวยมากเปลี่ยนไมค์ทุกคลิป เห็นไหม อันนี้เป็นวิธีจับอันนึงว่าเวลาเราทำ เอ ไอ วิดีโอเนี่ยนะครับถ้าเจนออกมาปุ๊บแล้วมันเปลี่ยนบางอย่างเนี่ยมันคนละอันกันนะครับเดี๋ยวค่อยอธิบายในเชิงเทคนิคให้ฟังนะครับคำถามคือ ยอดวิวอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเนี่ยถ้าใจมันล้าโยมลองขอบคุณตัวเองเงียบๆเราเก่งแล้วนะที่อยู่ตรงนี้นะครับยอดวิวสามล้านสอง ต้นทุนสิบห้าบาท แปลว่าอะไรครับ เราอัดคลิปหนึ่งคลิป เอาโง่ๆผมว่ามีห้าร้อย เดินทางตัดต่อค่าแต่งหน้าทุกคนมีต้นทุนหมดนะครับถ้าใครยังไม่ใช้ เอ ไอ วิดีโอแปลว่าอะไรครับคุณเอากำลังเอาห้าร้อยถึงหมื่นถึงพันเนี่ยมาสู้กับสิบห้าบาท แล้วคนดูเนี่ยเขาสนใจไหมว่าเป็น เอ ไอ วิดีโอ เขาสนใจแค่คอนเทนต์อย่างที่พี่ต่อกับไกด์พูดเมื่อกี้ถูกไหมครับแปลว่าเขาใช้สิบห้าบาทเราใช้ห้าร้อยบาทเราต่างเขากี่เท่าครับ นี่เป็นปัญหานะครับแล้วจะบอกว่า เอ ไอ วิดีโอพวกนี้ โดนถล่มลงมาคิดว่าสิบห้าบาทเจนทิ้งเจนขว้างแต่แย่งการมองเห็นของเรา ทุกคนรู้ไหมว่าการมองเห็นมันจะไม่โตขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าประเทศไทยตายมากกว่าเกิด แปลว่าจะไม่มีคนดูเพิ่มขึ้นมาขนาดนั้นทุกคนมี creator หมดแต่มีคนบางคนอยู่ๆก็ gen กดคลิก gen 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 ออกมาแล้วก็วางนี้เลยถูกไหมฮะนั้นให้ให้บอกให้คน aware ว่าตอนนี้ถ้าเราไม่ใช้ เอ ไอ เราแข่งกับคนอื่นอยู่ในคนละต้นทุนเป็นสิบเท่า เลยนะครับอ่าซึ่งเดี๋ยวจะ explore ให้ดูหลายๆอันอีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะโอเคนะครับอ่ะลองไปตามหลวงตาบุญดูนะครับผม พอมากก็ให้หลวงตาบุญตีสัก สองทีนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับทุกวันนี้ชีวิตโคตรง่ายนะครับเพราะว่าตั้งแต่เราเรามีแอปมาผมสอนสมัย Facebook ไล่มาเรื่อยๆใช่ไหมฮะไม่เคยมียุคไหนที่แอปมันกินกันเองกินกันเองหมายความว่าไงครับแอปตัวหนึ่งทำได้ทุกอย่างอย่างแบบอยากมีผู้ช่วยหลายตัวนะครับเดี๋ยวผมเปิดอะไรให้ดูนะครับว่ามันโหดขนาดไหนนะครับ แนะนำเดี๋ยววันนี้เราจะพูดแค่สองตัวนี้พอเพราะตัวอื่นตอนนี้แทบบางทีผมอาจจะสับน้อยลงนะไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับอันดับแรกต้องบอกว่าพี่ Google ตอนนี้ทำโคตรถึงนะครับการทำวิดีโอแต่ก่อน gen วิดีโอ gen เสียงประกอบกันโคตรเหนื่อยแล้วไม่ตรงปากด้วยถูกไหมฮะทุกวันนี้มันกดเปี้ยงเดียวรูปเสียงนะครับภาพเคลื่อนไหวมาพร้อมกันนะครับข้อสองนะครับก็คือ ChatGPT ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับส่วนข้อสามต้องเรียกว่าน้องหน่วยนะครับน้องน้องคอดเนี่ยหลายๆคนอาจไม่รู้จักนะครับแต่ว่าสาย developer จะดังมากๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ถือว่าภาษาไทยดีที่สุด ถ้าอยากอยากให้พิมพ์สั้นๆ แล้วมันตอบเยอะๆ ตอบหน่วยหน้าตอบเหมือนเป็นคนไทย ต้องตัว Claude ครับไอตัวที่ สาม ตัวนี้นะครับ ตอนแรกที่มันมาเนี่ยผมค่อนข้างเข้าใจผิดว่าเหมือนมีเมียเป็นคนไทยนะครับ เพราะภาษาไทยมันโคตรดีดีเกินนะครับผมแต่ว่าเราเราจะพูดถึง area สามตัวนี้นะครับ ตัว Claude ผมวงเล็บให้ก็คือใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ แต่ว่า สาม ตัวนี้เรียกว่า สาม ทหารเสือ ใช้เป็น หนึ่ง ตัวอีกตัวทุกตัวเป็นหมด คล้ายๆกันอยู่ที่เราชอบแบบไหนนะครับ เดี๋ยวมา explore ให้ฟังอีกทีนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับผมอันดับแรกนะครับ สิ่งที่อยากให้คนรู้จักนะครับคือ เวลาเราคุย เอ ไอ ทุกตัวนะครับอันดับแรกที่คนทุกคนต้องเข้าใจคือหนึ่งแชทที่เรา start new chat ออกมาเปล่าๆเนี่ยมันเป็นคนละตัวกัน แม้คุณจะใช้เมลเดิม แปลว่าเวลาคุย เอ ไอ สายพวกนี้ คุยแชทไหน คุยแชทนั้น อันเดิม อยากดูดวงแชท A อยากพูดเรื่องสุขอยากคุยเรื่องสุขภาพไปแชท B อยากไปคุยเรื่องร้านอาหารธุรกิจของเราไปแชท C แล้วคุยต่อลงมาเรื่อยๆนะครับ อันดับแรกนะครับผมสิ่งที่ทุกคนนะครับไม่รู้จักแน่นอนผมถามมาหลายครั้งแล้ว มีใครรู้จักอีปุ่มนี้ไหมครับ ที่เขียนว่า Deep Research Deep Research เนี่ยเขาเรียกว่าปุ่มอ่านเยอะๆ คิดเยอะๆ ก่อนมึงตอบ เวลาเราโยนไฟล์ไปใครเคยเจอเหตุการณ์ว่าโยนไฟล์ไปแล้วมันไม่รู้สึกว่ามันไม่อ่านไหมมันมั่วไหม เอ ไอ ข้อเสียคืออะไรบ้างมันตอบตลอดไม่ว่ามันจะอ่านไม่อ่านนะครับอ่ะทุกคนเห็นตรงข้างบนไหมครับ วงด้านล่างคือปุ่ม Deep Research นะครับ อันดับแรกเวลาสตาร์ทอะไรผมแนะนำให้นะครับโยน information เข้าไปแล้วกดปุ่มนี้ เพราะอะไรไหมฮะ Deep Research มันจะไปค้นหานะครับผมนะฮะหนึ่งคือไฟล์ที่เราให้ไปนะครับ ผมโยนไฟล์เคยโยนไฟล์ไป เจ็ดร้อย หน้า ผมเรียน Design Thinking อยู่ใน online ของ Harvard นะครับ เอาคลิปเอาคอนเทนต์ทั้งหมด เจ็ดร้อย หน้าลงวางลงไป มันหายไป สามสิบ นาทีนะครับ แต่ถ้าไฟล์เราไม่ยาวมากเห็นไหมครับว่ามัน research กี่นาทีครับ สิบ นาทีอ่าสิบ นาทีแค่นั้นเองนะครับ วันนี้นะครับใครใช้ เอ ไอ นะครับ แล้วบอกว่าการใช้ เอ ไอ คือการสั่งงานนะครับ คุณบอกไปเลยว่ามั่วนะครับนะฮะเราใช้ เอ ไอ ผมบอกว่าสำคัญเลยนะฮะถ้าเรามีทีมงานหนึ่งคนนะครับผม เรามีทีมงานหนึ่งคน เราเบื่อการสั่งงานลูกน้องซ้ำๆไหมเบื่อไหมวิธีแก้ในการสั่งงานลูกน้องซ้ำๆคืออะไรครับ สอนมัน แต่ข้อเสียในการสอนคนคือมันลืมเออมันลืม ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนคืออันดับแรกครับ เวลาเราคุย เอ ไอ คุณต้องสอนครับ ไม่ใช่สั่งครับ แล้วเดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยนะฮะไม่รู้ใครใช้ เอ ไอ ใครสอน เอ ไอ ผม อันนี้ผมขึ้นมากวนประสาทชาวบ้านทุกคนนะครับ basic คือการสั่ง prompt Step ที่สองคือการทำ prompt สั้นๆ shortcut แล้วสั่งงานได้ แต่เดี๋ยวสุดท้ายทุกคนจะเห็นว่าเวลาสั่งงาน เอ ไอ ไม่ต้องมี prompt เดี๋ยวเราว่ากันนะครับ อันดับแรกครับ สิ่งอันดับแรกเวลาเราจะเริ่มในการทำ flow เอ ไอ วิดีโอนะครับ เราอยากให้มันรู้จักเรานะครับ เอ ไอ เนี่ยนะครับ เราบอกว่าเฮ้ยมันทำไมมันไม่ฉลาดเลยนะครับ ประเด็นคือเราไม่ได้สอนมันว่าธุรกิจเราเป็นอะไร ดังนั้นเห็นไหมฮะ อย่างเวลาสตาร์ทผมทำอะไรบ้าง ข้อหนึ่งนะครับ ผมใส่โลโก้ให้มันดู เวลาเราอธิบายว่าโลโก้เราเป็นอย่างนี้ เราใช้สีนู้นสีนี้ อธิบายไปคุณคิดว่าบรรยายไปสิบบรรทัด บรรยายให้มันเข้าใจได้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ไม่มีทางนะครับ ง่ายกว่าคือการโยนรูปให้มันดู ถูกไหม เวลาเราคุย draft กันเราโยนรูปให้มันดูถูกไหมฮะนะครับ อันดับสามฮะนะครับ เห็นสคริปต์โปรโมทร้านไหมฮะ ถ้าเราอยากทำสคริปต์ TikTok ให้ work วิธีแรกคือ พยายามพิมพ์บอกว่าสคริปต์ TikTok ที่ดีต้องเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า สิบ ผมมีวิธีง่ายกว่านำเสนอครับ ย้ำนะฮะ เอ ไอ prompt เอ ไอ ไม่ใช่สอน ไม่ใช่แค่สั่งเดียวนะครับ มันคือสอนแล้วสั่ง ดังนั้นวิธีสำคัญคืออะไรครับ เห็นไฟล์ที่สามไหมครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือไปดาวน์โหลดคลิป TikTok ของชาวบ้านที่ไวรัลมา รวมใน Google Doc เดียวกัน แล้วโยนให้มันเรียนรู้ ทำไมต้องสอนมันว่าคลิปที่ดีต้องเป็นยังไง ในเมื่อเราเห็นว่าคลิป TikTok นี่มัน work คุณแค่ทำอะไรฮะนะครับอ่ะดู flow นี้นะครับ flow นี้เป็น flow ท่าที่ไม่ได้เป็นท่า basic แต่บอกเลยว่านี่คือ end game ที่ผมทำอยู่นะครับ อันดับแรก TikTok คลิปไหน work ผมดูดมาทั้งหมด ยี่สิบ คลิป ไปดูเลยตรงกับธุรกิจเราหรือว่าเป็นคลิปเราเองที่เราทำ work ดูดมา ยี่สิบ คลิปครับ อันดับที่สองฮะ ใช้ตัวพวกถอดเสียงออกมาเป็นข้อความนะครับ วันนี้หน้าที่ที่ผมใช้ Transcriptor นะครับหลายๆคนก็ใช้อยู่นะครับ อันดับที่สามฮะรวมใน doc เดียวกันครับ บอกว่า doc เนี้ย Google Doc เนี้ยมันเป็นสคริปต์ที่ work ที่สุด ยี่สิบ อันที่เราคิดมา สุดท้ายครับ กดปุ่ม Edit Research ครับจำปุ่มนี้ไว้เลย ผมบอกเลยเป็นปุ่มมหัศจรรย์ของผมเลย เพราะมันจะอ่านทั้งหมดที่คุณใส่ไปนะครับ แปลว่าถ้าอ่านทั้งหมดแล้วนะครับ มันจะรู้แล้วว่าธุรกิจคุณทำอะไร สคริปต์ที่ดีเป็นยังไง ที่เหลือมันแค่ลอกตามแล้วปรับนิดเดียวนะครับ ดังนั้น step แรกที่อยากให้ทำทุกคนคืออะไรฮะ ข้อหนึ่งคือนะครับ ให้เราใส่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการสอน เอ ไอ ไม่ใช่สั่งนะครับ ย้ำอีกนะ ผมใช้ เอ ไอ ผมไม่สั่งนะ ผมสอนมันอย่างเดียว ว่าอะไรดีอะไร work ถามว่าเวลาสอนเนี่ยเราต้องสอนเองไหมครับ ไม่จำเป็นครับ ทุกคนบนโลกอ่ะ iPhone สิบเจ็ด เพิ่งเปิดตัวไปเนาะ สตีฟ จ็อบส์เนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ present product ดีที่สุดในโลก แต่เขาตายไปแล้ว ข้อ สอง เราจะจ้างสตีฟจ็อบมาเป็น consult เราได้ไหมครับ ไม่ได้ วิธีง่ายกว่าคืออะไรครับ ไปดูดคลิปสตีฟจ็อบที่สอนที่ present product มา แล้วเอาให้ เอ ไอ เรียนว่าไอเนี่ย work นะครับ นั้น key อันดับแรกในการใช้ เอ ไอ ครับ P prompt คือข้อมูลต่างๆที่นะครับคุณดูหน้านี้ถ่ายไปก็ได้ครับ หน้านี้นะครับเป็นหน้าที่บอกว่าเวลาจะสอน เอ ไอ เนี่ยในด้านต่างๆเนี่ยเราต้องสอนอะไรบ้าง อย่างผมเป็น LINE coach เดี๋ยวพี่หนึ่งจะขึ้นมาก็เป็น LINE coach เหมือนกัน ผมสามารถถอดสคริปต์พี่หนึ่งพูด ผมพูดเรื่องไลน์เนี่ยนะครับเอาให้ เอ ไอ เรียนได้ เพราะว่าไลน์เนี่ยต้องบอกว่าใช้กันไม่ได้ทั่วทั่วโลกเนาะมันใช้ประมาณแบบ เจ็ดแปด แบบประเทศประมาณนี้นะครับ ถ้าผมถอดสคริปต์มาแล้วให้ เอ ไอ เรียน ข้อดีคือมันไม่ลืม เวลาสอนคนมันลืม แล้วเช้ากับบ่ายก็ไม่เหมือนกันถูกป่ะตอนเช้าแบบหนึ่งตอนบ่ายแบบหนึ่งถูกป่ะฮะ เอ ไอ ไม่ลืมครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญคืออะไรฮะ เราหา Data ที่นะครับจำเป็นในการให้ เอ ไอ มาเรียนนะครับ แล้วอย่าลืมกดปุ่มเลยครับ ผมอยากให้ทุกคนจำอีปุ่มนี้ได้นะครับ คือปุ่ม Deep Research ครับ เพราะปุ่มนี้มีทุกตัว ChatGPT มีครับ มันอ่านละเอียดครับ Gemini มีครับผม แล้วก็ความโหดของมันคืออะไรฮะ สมมติว่าเราใช้ตัว Gemini นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเราเราพอดีคิดไปคิดมาคือเวลามันน้อยนะครับ เราอาจจะเปิดทำให้ดูไม่ได้นะครับ แต่ว่าแต่ละอย่างเดี๋ยวเตรียมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดาวน์โหลดสแกนเอานะครับ ทุกคนครับ คุณจะท่องเว็บพวกนี้พร้อมกันใน ห้า นาทีได้ปะ Deep Research มีทุกตัวนะครับ อยากให้ไปกดนะครับนะฮะอ่านไฟล์ละเอียด เข้าเว็บเป็นร้อยห้านาที คุณกดเสร็จปุ๊บ คุณไปซื้อกาแฟกลับมาเสร็จนะครับผมเนาะดังนั้นปุ่มนี้ ChatGPT มี Gemini มี Claude มีลองไปกดดูคุณจะรู้สึกว่า อ๋อ ชีวิตมันง่ายอย่างนี้เนาะนะครับ ในการที่เราไม่ต้องไปจัดการทุกอย่างนะครับอ่ะอันดับถัดไปครับนะครับ อันดับแรกข้อแรกนะครับ เราทำให้ เอ ไอ รู้จักเรา รู้จักข้อมูลที่ต้องการ แล้วรู้จักตลาด เราทำเราทำ marketing เราไม่สนชาวบ้านไม่ได้นะครับ รู้จักตลาดนะครับ เสร็จปุ๊บ อันดับถัดไปฮะ เราทำอะไรฮะนะครับ อันดับถัดไปนะครับ เราจะสั่งตัวของ เอ ไอ ว่า เฮ้ย เราอยากทำแคมเปญโปรโมทเราเน้น สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกประมาณสัก สอง เดือนถูกไหมฮะนะครับ เราสั่งให้มันหา storyboard ไอเดียนะครับ ว่าเราจะเล่าเรื่องยังไง เพราะว่าเวลาที่เราอยากจะบางคนชอบคุยเฉพาะเรื่องปลายทาง ขอแคปชั่น ขอสคริปต์แต่เวลาเรา พี อาร์ ร้าน เรามีproduct ใหม่ เราต้องคุยภาพรวม ผมถึงบอกว่าแชทแรกเราทำอะไรฮะแชทแรกเราใส่ข้อมูลลงไปใส่ Data ลงไปใส่ Deep Research ไปให้มันรู้สามร้อยหกสิบองศาของธุรกิจเราแปลว่าเราคุยเรื่องใหญ่คุยเรื่องเล็กระดับไหนมันรู้หมดเพราะมันหา umbrella ทั้งหมดของเราได้แล้วนะครับ step ที่สองฮะเราจะมาหา storyboard ไอเดียครับเช่นอย่างเมื่อกี้นะครับไอ้ร้านอิตาลีเมื่อกี้ใช่ไหมฮะเราอยากจะ present ในทิศทางไหนนะครับเช่นเราอยาก present ในทิศทางที่มีคนคนหนึ่งเข้าไปรีวิวเราหาไอเดียก่อนว่าเวลาจะเล่าเรื่องเราจะเล่าเรื่องแบบไหนนะครับผมเนาะนะฮะแล้วที่บอกว่าเวลาเราคุย เอ ไอ เนี่ยนะครับ นะฮะ เราขอไอเดีย เราต้องบอกมันด้วยว่าไอเดียที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยฉันชอบอันที่สี่เนาะ แล้วให้คิดอันที่สี่ต่อนะครับดังนั้นเวลาเราคิดเราบอก เอ ไอ แบบนี้ฮะอันที่สี่เนี่ยจะเป็นแกนตั้งหลักในการนำไปสู่เลยครับสคริปต์ วิดีโอต่างๆถูกไหมฮะนะครับอันดับที่สามนะครับถัดไปฮะเราก็ให้มันปั้นสคริปต์ในการสื่อสารของคลิปนะครับทำไมมันปั้นถูกฮะหนึ่งมัน research หมดแล้ว สองเราเอาสคริปต์ TikTok ที่ดีที่สุดที่เราไปหาให้ให้มันเรียน วันนี้คุณอยากจะลอกสคริปต์ใครก็ทำได้ครับพูดตรงๆเลยครับใครที่คุณว่าพูดเก่งที่สุดบนโลกนี้คุณแค่ไปดูดมาแล้วยัดให้มาเรียนจบนะครับดังนั้น เอ ไอ สอนเยอะๆคุณจะสั่งน้อย แค่นั้นเลยนะครับเราปั้นสคริปต์นะครับสำหรับสื่อสารของคลิปนะครับจากนั้นนะครับไอ้พวกนี้เดี๋ยว flow พวกนี้เดี๋ยวแบบเอ่อผมส่งให้อยู่แล้วนะครับผมอ่ะต่อไปเราก็จะขอ image prompt ไป gen ตาม storyboard นะครับวันนี้ไม่มีใครเขียน prompt เองนะครับผมไม่เขียน prompt เองเลยนะครับใครมานั่งรอดูก็ prompt ไม่จำเป็นนะครับเพราะอะไรฮะเวลาเราได้ prompt มาหนึ่งเช่นแต่บอกว่าขอ prompt ในการ gen รูปภาพสำหรับร้านอาหาร ให้คุณก๊อปคำนี้ ไปลงใน ไอ หนึ่งตัวแล้วบอกว่าอะไรครับช่วยทำ prompt นี้สมบูรณ์หน่อยเห็นไหมฮะเราจะเป็นง่อยกันหมดนะครับผมเพราะว่า prompt กูก็จะไม่เขียนครับพอเราได้ prompt มาหนึ่งเราทำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้มันเติมอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะนะครับอ่ะถัดไปฮะเราจะเอา prompt พวกนี้ไป gen ภาพต่างๆซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าใช้ไอ้ Gemini ตัวเดียวก็ end game นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนี่โคตรถูกนะครับมันทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับถัดไปฮะนะครับนะเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับมันมีปุ่มอยู่แล้วว่ากด image นะครับแปลว่าเวลาเราไป gen ตัวของรูปภาพต่างๆเพื่อมาใช้เนี่ยมันก็จะง่ายนะครับถัดไปเราก็จะไป gen วิดีโอนั่นเองนะครับผมเนาะก็ใช้ Gemini ตัวเดิมเพราะว่าไอตัว Gemini เนี่ยมันมีตัวของ Veo นะครับซึ่งเป็นตัว gen วิดีโอให้อยู่แล้วนะครับผมนะฮะสิ่งที่จะเล่าให้ฟังทุกคนก็คืออะไรทุกคนเห็นหลวงตาบุญเมื่อกี้ไหมฮะ หลวงตาบุญเมื่อกี้ข้อดีคืออะไรครับข้อดีคือหน้าแกไม่ค่อยเปลี่ยนแกหัวโล้นแล้วแกไม่มีทรงผมใช่ไหมฮะนะครับหน้าตาก็แกก็เป็นแบบเป็นพระท่านหนึ่งแก่ๆถูกไหมฮะ แต่ถ้าเราอยากจะทำเมนูตัวเองเป็นเป็นวิดีโอ คุณต้องเริ่มที่ภาพไปเป็นวิดีโอเขาเรียกว่า image video ก็คือแทนที่เราจะพิมพ์เขียนลงไปเลยว่าจะทำพร้อมอะไรให้คุณ add photo รูปภาพที่เรามีเข้าไปเพราะอะไรครับภาพที่เราถ้าเรามีภาพที่มันสวยอยู่แล้วหรือเป็นภาพจริงเรา gen จากวิดีโอวิดีโอจะเล่าเรื่องต่อจากภาพเรา เล่าเรื่องต่อจากภาพเรา ดังนั้นสีไม่เพี้ยน หน้าตาเพี้ยนไหมครับ มันไม่เพี้ยนเพราะมันเริ่มที่รูปภาพเรานะครับนั้นการ gen วิดีโอที่ดีคือการเตรียมภาพที่ดี นะครับ อันนี้ keyword นะครับ การ gen วิดีโอที่ดีคือเตรียมภาพที่ดี เพราะว่าเวลาเรา gen วิดีโอถ้าเริ่มจากภาพทุกอย่างจะไม่เพี้ยน เพราะมันเริ่มจากสิ่งที่เรา set up ไปว่าต้องเป็นภาพแบบนี้ แสงแบบนี้ เมนูแบบนี้เท่านั้นนะครับผมนะเราก็ gen ไปนะครับ สุดท้ายเราไปประกอบร่างใน CapCut ต่างๆ ซึ่งวันนี้นะครับอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่แบบแอป เอ ไอ ทุกตัวมันจะประกอบร่างได้เอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัว CapCut หรือแบบนี้นะฮะตอนนี้ก็จะเป็นตัวนึงที่ช่วยในการเอาแต่ละคลิปมาประกอบกัน ซึ่งอย่างที่ผมบอก ผม gen คลิปมา ห้า คลิป แค่เอามาประกอบ ใส่ซีนเพิ่มบางอันจบ ไม่ต้องตัดต่อคำผิด เพราะมันไม่เคยพูดผิด นะครับ ไม่ต้องมาใส่เสียงแยก เพราะเสียงมันมาพร้อมวิดีโอนะครับอยู่แล้วถูกไหมฮะนะครับ ซึ่งนะครับ นะสิ่งที่อยากรู้ในการให้ Gen เอ ไอ วิดีโอนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ อยากทำวิดีโอให้สวย เริ่มที่ภาพให้สวย เพราะถ้าภาพสวยมันทำต่อจากภาพนั้นเป็นวิดีโอ ข้อสองฮะนะครับอ่าการเล่าเรื่องการสคริปต์เนี่ยทุกวันนี้มันอาจจะ gen ได้ซีนละแปดวิอาจจะต้องแบบ ไปลอง gen นิดนึงว่าเราพิมพ์ยาวพิมพ์สั้นขนาดไหนแล้วมันจะตรงปากพอดีนะครับ อันนี้ต้องไปลองเอานะครับ ข้อสามมันจะมีการหลุดบ้างนิดหน่อยอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกว่า gen มาสิบห้าบาทมันหลุดสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่หมายเพราะมันน้อยมากๆน้อยกว่าการที่เราจะต้องไปพูดเนี่ยฮะเพราะว่าผมว่าทุกคนเนี่ยทำร้านอาหารทำอะไรเงี้ยมันเหนื่อย การที่เราจะตั้งอัดคลิปเนี่ยสคริปต์หนึ่งเรื่องคือสิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญกว่าในการเล่าเรื่องผ่านวิดีโอคืออะไรครับ แรงกายของเรา บางคนทำงานจนอ่อมแล้วมาอัดคลิปเป็นไงครับ ก็จะง่อยไปตามแรงกายของเราถูกไหมฮะนะครับเพราะว่าเราเหนื่อยถูกไหมฮะแต่ทุกวันนี้เราเราทำงานจนเหนื่อยนะครับสี่ทุ่มห้าทุ่มกด gen วิดีโอ energy เท่าเดิมนะครับ เพราะมันเป็น เอ ไอ มันไม่ใช่เราไปพูดถูกไหมฮะนะครับงั้นการหลุดนิดนึงผมเฉยๆมากนะครับอ่ะนะครับหรือว่าอื่นนะครับใช้ preset อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะสไลด์ นะครับแจกทุกอย่างภายในสไลด์นี้ครับเชิญสแกนไลน์เอนะครับคุณจะได้สไลด์ได้พร้อมสี่อย่างนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังเพราะเราเหลือสามสิบนาทีสามสิบวิแล้วนะครับ สแกนไปแล้วพิมพ์ว่า เลสเทคนะครับเดี๋ยวจะมีระบบอัตโนมัติตอบกลับไปให้ห้าอย่างได้ไปจำๆเอาไปคิดต่อเพราะว่าวันนี้เรามีสามสิบนาทีเราพูดไม่ได้หมดนะครับเนาะ แกแต่ยังฮะนะครับนะแล้ววันนี้เรามา kick off ให้ทุกคนเห็นว่าการใช้ เอ ไอ วิดีโอเนี่ยนะครับต้นทุนมันถูกมันทำง่ายนะครับเราอาจจะต้องไปเรียนรู้เพิ่มนิดนึงแล้วก็ถ้าวันนี้ถามว่าเชียร์อะไรนะครับถ้าคุณเป็นอยากทำคอนเทนต์ผมว่า Gemini วันนี้โนหนึ่งแต่ข้อเสียคืออะไรฮะ มันเนิร์ดเวลาตอบมันชอบตอบวิชาการน่ารำคาญนะครับวันนี้ก็อาจจะใช้สองสามตัวสลับสลับกันไปว่ากันไปนะครับอ่ะสุดท้ายเวลาหมดแล้วนะครับอยากจะโชว์เป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนนะครับ นิดหนึ่ง อยากให้ทุกคนวิเคราะห์วันนี้ให้ดีนะครับ แล้วไปศึกษาเพิ่มเติม ทุกคน ใครสอน เอ ไอ คุณแล้วบอกว่าให้ เก่งเรื่อง prompt เนี่ยปัญญาอ่อนนะครับผมผมจะบอกให้กล้าเรียกตีนทุกคนเพราะอะไรฮะทุกคนดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เคยไหมฮะเป็น เอ ไอ ที่ no prompt ไม่ต้องสั่งงานแค่กด enter มันจะทำสิ่งที่เรียกว่าการให้สคริปต์นะครับ นะฮะสำหรับแปดแพลตฟอร์มไปเลยนะครับเดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งนะครับปัญหาในการทำงานผมก็เลยฮะเวลาผมทำงานเนี่ยผมจะไม่ค่อยว่างผมจะกิจกรรมเยอะมากนะครับแล้วทีมทำงานผมจะบอกว่าพี่กิมพี่กิมมีแคปชั่นลงไหม ทุกคนมาคิดแคปชั่นเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม แล้วเรามีกี่แพลตฟอร์มครับเรามีเรามีเก้านะครับนะฮะเรามีเก้านะครับอ่ะทุกคนดูครับ ทุกคนเห็น prompt ไหมครับ ผมโยนสคริปต์วิดีโอลงไปหนึ่งอันสิ่งที่ เอ ไอ ตัวนี้ทำคืออะไรครับ ปกคลิป Facebook Caption ไอ จี Caption TikTok Caption YouTube เอส อี โอ Keyword No prompt สุดท้ายเราอยากให้เรียนรู้วันนี้แล้วเริ่ม kick off วันนี้ prompt เป็นคนเป็นเรื่อง basic ของคนใช้ เอ ไอ ใช้ shortcut เป็นระดับ advanced ก็เป็นหนึ่งสุดท้าย มันไม่มี prompt ครับแค่กด enter นี่คือ เอ ไอ ที่ผมจูนเฉพาะเพื่องานทำสคริปต์เท่านั้น แปลว่างานนี้ไม่จำเป็นต้องจ้างสักคนหนึ่งไม่ต้องพิมพ์ prompt แค่ก๊อปวาง enter นะครับวันนี้มาเป็น session inspire แล้วกันนะครับว่าอยากให้เรียนรู้เยอะๆวันนี้โชว์มือแล้วบอกว่าใช้ เอ ไอ แบบน้อยมากๆแล้ว subscribe น้อยมากเป็นห่วงนะครับผมเป็นห่วงเพราะอะไรฮะเรากำลังแข่งขันอยู่ในคนละต้นทุนกัน ต้นทุนผมไม่มีแล้วนะเห็นไหมไม่ใช่คนเลยนะครับแค่ก๊อปวาง enter นะครับดังนั้นอยากให้ไปศึกษากันนะครับผมเนาะก็นะครับวันนี้นะครับมา inspire ทุกท่านว่าการทำ เอ ไอ เนี่ยนะครับเราอาจจะไม่ได้ยอดขายเพิ่มทันทีแต่ต้นทุนลดทันทีนะครับอยากจะ inspire ทุกคนไว้นะครับแล้วก็สมัยนี้ ChatGPT Gemini จบ ไม่ต้องไปสนใจตัวอื่นนะครับเพราะไอ้นี่คือ ChatGPT เหมือนกันเนาะนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ติดตามตามช่องทางไลน์ที่ทุกคนสแกนได้ก็จะมีแบบคอนเทนต์ส่งไปเรื่อยแล้วก็คอร์สฟรีคอร์สเสียตังค์อะไรต่างๆเนาะประมาณนี้นะครับเนาะเนาะน่าจะจบ session วันนี้นะครับเพราะเดี๋ยวเกินเวลาอาจารย์หนึ่งนะครับผม โอเคครับผม